โยมรู้จักน้ำน้ำมันไหลไหม น้ำไหลโยมรู้จักไหม เคยรู้จักไหมน้ำมันไหลเลยเคยรู้จักไหม น้ำนิ่งโยมเคยรู้จักไหม นี่ถ้าใจเรามันสงบแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับน้ำมันไหลนิ่ง โยมเคยเห็นน้ำไหลนิ่งไหม แน่ก็โยมเห็นแต่น้ำนิ่งกับน้ำไหลนี่ น้ำไหลนิ่งโยมไม่เคยเห็นนี่ตรงนั่นแหละตรงโยมยังคิดไม่ถึงละ ว่ามันเฉยมันก็เกิดปัญญา เรียกว่าใจดูใจของโยมน่ะมันจะคล้ายๆน้ำมันไหล แต่ว่ามันนิ่ง ดูมันนิ่ง ดูมันก็ไหล เลยเรียกว่ามันน้ำไหลนิ่งมันจะเป็นอย่างนั้นปัญญาเกิดได้ <laughs> ลองดูที่
ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมา ทินโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระมหาน แสงเสกสรา วุฒประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนรา